สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมตาตาพาเพลินครับ ในมื้อนี้ครับผม เราก็สิมารีวิวอ่าร้านคาเฟ่ครับชื่อร้านชมทุ่งคาเฟ่ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตเว้าภาษาอีสานนะครับ เพราะว่า ผมเว้าไทยบ่แข็งแรงครับผม
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it when we're getting down, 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 down?
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับช่องตาตาพาเพลินนะครับ มื้อนี้ครับ เราอยู่ที่ ชมทุ่งคาเฟ่ครับผม มื้อนี้ครับมาถ่าย มาเล่นซื่อๆครับบ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยสิมาถ่ายรีวิวว่าเป็นจั่งใดครับ ติดตามชมครับ
เราก็มาเบิ่งบรรยากาศรอบรอบร้านนะครับ ว่ามันสิมีหยังแหน่ครับ บัดนี้ผมก็สิ พาทุกคนไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยนะครับผม หม้องนี้ก็สิเป็น อ่า โซนร้าน น้ำนะครับ ก็สิมีสระน้ำ สระน้ำไว้มาย่างถ่ายรูปครับ หม้องทางหน้านี่ก็สิเป็นซุ้มไม้เป็นเคียไม้ครับ แล้วก็มีบันไดย่างลงมาครับผม อันนี้ก็สิเป็นกระต๊อบนะครับ หรือว่า กระท่อมครับ กระท่อมน้อย กระท่อมน้อยคอยรักครับผม หม้องนี้ก็สิเป็นศาลาพักใจครับ ผู้ใดผ่านไปก็นักเซาเมื่อยครับผม แล้วอันนี้ เขาเอิ้นอิหยังบุครับ ผมจำบ่ได้ ที่ใส่อันนะบุญผะเหวดนะครับ ต่อมาครับก็สิเป็นโซนถ่ายรูปงามงามอีกโซนหนึ่งครับ หม้องนี้ครับก็สิเป็นชิงช้าครับ แล้วก็มีป้ายข้างเทิงหัว ชิงช้าครับผมหม้องนี้ ต่อมาครับก็สิเป็นบันไดครับ บันไดขึ้นสวรรค์ครับ บันไดขึ้นสวรรค์ไปถ่ายรูปครับ ต่อมาก็สิเป็นซุ้มน้อย มีแอ่งน้ำสองแอ่ง ทุ่งนาคาเฟ่ครับนะจ๊ะครับผม เอาไว้ถ่ายรูปแบบงามงามครับ แล้วก็สิเป็นต้น อิหยังบุครับ หลายสีหลายแนวแล้วก็ ครับผม หม้องนี้ครับก็สิเป็นร้านน้ำอีกรอบครับ ก็มี คนมานั่งกินน้ำครับผม อยากกินน้ำหยังก็สั่งครับ มีหลายแนวครับ แต่ว่าผมบ่ได้เข้าไปในร้านครับมื้อนี้ ตอนนี้ครับ ผมบ่กล้าเข้าไปครับผม ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศ ข้างนอกครับ ผู้ใดครับอยากพาผู้สาวมาก็มาได้ครับ อยู่ บ้านกะบากครับผม อำเภอชื่นชมครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ติดกันกับกาฬสินธุ์ครับผม เป็นทางผ่านครับ ชื่นชมห้วยเม็กครับผม มาได้ครับ ขอฝากนะครับ ผู้ใดที่ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลก์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องตาตาพาเพลินครับผม กับช่องเฮือนมิวสิคครับ พอดีมื้อนี้มาถ่าย เอ็ม วี ครับผม เอ็ม วี เพลงได้หลายเพลงครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
Don't you think it's perfect and the feeling's worth it?